ผลไฟแนนซ์ของพี่ผ่านแล้วนะครับ
อ่า
แบบฟรีดาวน์
เฮ้ย เฮ้ยผ่านแล้วผ่านแล้วพี่หนูผ่านแล้ว
ฟรีดาวน์พี่ สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับเพจราชา Revo นะครับ วันนี้นะครับผมนะฮะจะมาดูนะฮะ reaction ของลูกค้านะครับ หลังจากทราบนะครับผลนะฮะว่าไฟแนนซ์ของตัวเองเนี่ยผ่านแบบฟรีดาวน์นะฮะฟรีค่าใช้จ่ายเลยนะฮะเดี๋ยวเรานะจะต่อสายนะฮะหาพี่ศักดิ์สิทธิ์กันเลยนะฮะ ว่า ถ้าเขารู้นะครับว่าไฟแนนซ์ผ่านเนี่ยเขาจะมี reaction นะฮะเป็นยังไงนะฮะ จะโทรหาพี่ศักดิ์สิทธิ์ก่อน นี่นะฮะ พี่ศักดิ์สิทธิ์เนี่ยออกรถเป็น4ประตูนะครับแกทำอาชีพเกษตรกรนะมีอาชีพเกษตรกรอยู่ประมาณ30ไร่นะครับก็ ทำขนทำปาล์มนะฮะแกทำปาล์ม
ฮัลโหลสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับพี่ศักดิ์สิทธิ์นะฮะ
ครับผู้สายครับ
คุยได้ไหมพี่
ได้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 อยู่น้อง
ได้นะพี่ศักดิ์สิทธิ์ผมจะโทรมาแจ้งผลไฟแนนซ์นะฮะ
เออ
อยากทราบไหมครับพี่
ครับครับโอ้ตื่นเต้นตื่นเต้น ตื่นเต้นตื่นเต้น จะผ่านหรือยังเนาะ
พี่ศักดิ์สิทธิ์ผมจะบอกว่าผลไฟแนนซ์ของพี่ผ่านแล้วนะครับแบบฟรีดาวน์
อ่า เฮ้ย เฮ้ยผ่านแล้วผ่านแล้วพี่หนูผ่านแล้ว
ฟรีดาวน์พี่ นี่ดูดิ
เออน้องจิ้นน้องจิ้นเนี่ยมาบอกอ่า
เป็นแบบ
เออ
พี่ศักดิ์สิทธิ์ฟังผมก่อนเป็นแบบฟรีดาวน์ฟรีค่าใช้จ่ายนะฮะ
เออ
อ่ะทีนี้ผมจะมาถามพี่ศักดิ์สิทธิ์ต่อว่าพี่ศักดิ์สิทธิ์อยากจะ
อ่า
ติดฟิล์มเบอร์อะไรครับ
ครับ เขาติดเป็นแบบไหนล่ะ
ก็ส่วนใหญ่ก็60 40 60 60ก็ได้ครับพี่หน้า60รอบคัน60ก็มาตรฐานพี่ศักดิ์สิทธิ์
ไม่มืดใช่ไหมไม่มืดใช่ไหมน้อง
ก็ถ้ามืดก็80พี่อยากได้ประมาณทั่วไปไหมหรือว่าไง
อ๋อ เอาเขาใช้กันน่ะน้อง
ใช้กันใช่ไหมได้ครับพี่แล้วเดี๋ยวผมติดต่อไปใหม่พี่เดี๋ยวผมอัดคลิปแป๊บนึง
ครับ ได้เลยได้เลยน้อง
ได้พี่เดี๋ยวไอ้ที่พี่คุยกับผมผมขออนุญาตอัดคลิปนะ
อ๋อได้เลยสบายสบายเอาแต่เมื่อกี้
นะขอบคุณมากครับพี่
โวยวายไปนิดนึง
ได้ขอบคุณมากครับพี่
ครับ
ครับสวัสดีครับพี่ ไม่ได้คิดว่าจะคุยยาว <laughs> จะคุยยาวขนาดนี้นะก็นัดนะฮะเดี๋ยวไปนัดรับรถกับแกต่อนะครับก็สำหรับลูกค้า ท่านใดนะครับที่ยังสนใจนะฮะในรุ่นรถ4ประตูนะครับสำหรับเพจราชา Revo เรามีพื้นที่ให้กับลูกค้าทุกท่านนะฮะก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวไปโทรหาพี่ศักดิ์สิทธิ์ก่อนแกน่าจะตื่นเต้นนะฮะขอบคุณมากครับสวัสดีครับ